สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai วันนี้เราก็มีรีวิวของเล่นจาก Playmobil มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าวันนี้เลย เพื่อนๆก็คงคุ้นกันใช่ไหมล่ะว่าเอ๊ะทำไมตัวละครตรงหน้ากับเซตตรงหน้า มันคุ้นจังเลยเนาะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยจำกันได้ไหมว่าเรามีนิทาน Playmobil ที่เราอัปเดตคลิปอยู่ตลอดเวลาเลย อันนี้เราก็จะมีเซตที่เราจะมาบอกว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมาจากเซต Playmobil เซตไหน แล้วเพื่อนๆจะอยากเก็บสะสมตัวละครจากครอบครัวโวเกลอย่างเงี้ย เราจะสามารถซื้อเซตไหนได้บ้าง ก็ที่เห็นอยู่ในมือนี้นะคะ ก็เป็นตัวละครที่เป็นคุณพ่อที่ชื่อว่ามาร์ตินโฟเกลนั่นเอง ซึ่งคุณพ่อในในตอนก่อนๆหน้านู้นเนี่ยคุณพ่อจะเป็นผมสีแดง เพราะว่าเราก็ได้เปลี่ยนสีผมให้คุณพ่อเป็นผมสีบลอนด์มาได้สักพักนึงแล้วนะคะสำหรับตัวละครที่เป็นคุณแม่นะคะ ก็อยู่ในเซตนี้เซตห้าห้าเจ็ดสามสำหรับเด็กอายุ สี่ถึงเจ็ด ปีก็เป็นเด็กเป็นเซตที่มีคุณแม่แล้วก็มีคุณลูกแบบฝาแฝดเนาะ ซึ่งคุณลูกสองคนเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในนิทาน Playmobil ของเรา ส่วนถัดมานี่ นอกจากคุณแม่กับคุณพ่อไปแล้ว แล้วก็มีฮันน่านะคะ ฮันน่าก็เป็นพี่สาวคนโตนั่นเอง ฮันน่าทุกคนก็คงจำได้ ฮันน่านี่มีเรื่องราวดราม่าเยอะมากๆเลย ทั้งกับแฟนที่เป็นเดฟ ทั้งกับพี่อ่าน้องชายที่เป็นจูเลียนนั่นเองนะคะ ซึ่งจะน้องชายคนนี้เนี่ยก็อยู่ในเซตถัดไปเซตนี้เลย ก็เป็นจูเลียนโฟเกลของเรา เป็นเซต Playmobil Country นะคะ รหัส หกหนึ่งสามสี่ เหมาะสำหรับเด็กอายุ สี่ถึงสิบ ปี แล้วพอเราเปิดเข้าไปในกล่องเนี่ยก็จะมีเซตที่มาพร้อมกับเจ้าหมาน้อย หลายหลายตัวเลย ก็จะมีเจ้าจูเลียนโฟเกลนะคะ ที่ใส่ชุดแบบนี้ มีต้นไม้ มีอะไรแบบนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นถ้าใครถ้าใครชอบสไตล์คันทรีแนวรักสัตว์ก็จะสามารถซื้อเซตนี้ได้ก็ซื้อเลยนะคะสำหรับน้องคนสุดท้องของนิทานเรื่อง Playmobil ตอนเอ่อเรื่องครอบครัวโวเกลเนี่ย เราก็มีน้องคนสุดท้องที่ชื่อว่าเอมม่า ซึ่งเอมม่าก็อยู่ในเซต Playmobil City Life วันนี้กับคุณแม่นะคะ แล้วก็มีเด็กอีกคนที่เป็นผิวผิวคล้ำๆนิดนึง ชื่อรหัสว่า ห้าห้าเจ็ดสอง นั่นเอง สำหรับเพื่อนๆอยากได้สะสมตัวละครที่เป็นมาจากครอบครัวเรื่อง Family เอ่อ โฟเกล หรือครอบครัวโฟเกลเนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้จากเซตทั้งหมดที่เราเอามานำเสนอให้เพื่อนดูกันวันนี้นั่นเอง นี่ก็จะมีมาร์ตินโฟเกล มีคุณแม่ มีฮันน่า มีจูเลียนโฟเกล แล้วก็มีเอมม่านั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้รีวิวของเล่นของเราก็จบลงเพียงเท่านี้แล้ว เพื่อนๆอยากติดตาม YouTube Channel ของเราก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ในช่องของเราด้วยนะคะ หรือเพื่อนๆก็จะช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปก็พวกเราจะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้รีวิวของเราจบลงเพียงเท่านี้แล้ว สวัสดีค่ะ